เกาหลีใต้มาแรง ผลิตสินค้าไฮเทค คนไทยบางส่วนมีโอกาสได้ใช้ เมื่อพูดถึงประเทศเกาหลีใต้ นอกจากเป็นประเทศส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่คนรุ่นใหม่จะรู้จักวง Blackpink หรือ BTS เป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดขณะนี้คือ Squid Game เกาหลีใต้ก็เริ่มมีบทบาทในอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกมากขึ้นด้วยเช่นกัน หนึ่งในผู้นำบทบาทอุตสาหกรรมยานยนต์เกาหลีใต้คงหนีไม่พ้น Hyundai Group ที่เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาเปิดตัวรถ EV บนพื้นฐาน GMP Platform ครบ 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็น Hyundai Ioniq 5 Kia EV6 และ Genesis GV60 แต่ละรุ่นก็มีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่มีพื้นฐานร่วมกันคือความร่วมสมัยของเทคโนโลยีรถไฟฟ้าของวันนี้ คงบอกใบ้แค่ให้ว่า 1 ใน 3 คันนี้จะขึ้นสายการผลิตในประเทศอินโดนีเซีย คนไทยอาจมีสิทธิ์ใช้ ส่วนบทบาทอื่นในอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับโลก อย่างหนึ่งในผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เกาหลีใต้ หลายคนจะต้องคุ้นเคยและเคยใช้กับแบรนด์ยางรถยนต์ที่ชื่อว่า Hankook Tyre อย่างแน่นอน Hankook Tyre อาจฟังดูเหมือนเป็นบริษัทยางหน้าใหม่ แต่เชื่อหรือไม่ว่าฮันกุกก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1941 หรือ 80 ปีที่ผ่านมา มีสโลแกนประจำตัวว่า Driving Emotion คือการขับเคลื่อนที่แสดงออกตามที่หัวใจปรารถนา เป็นปรัชญาที่ทางบริษัทจะทำงานอย่างมีรายละเอียด แสดงถึงสิ่งที่ผู้ขับขี่จะได้รับอย่างพิถีพิถัน ทุกๆขอบเขตแห่งอารมณ์ คือความเพลิดเพลินในการขับขี่ จากข้อมูลในนิตยสาร tyrepress ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2021 ระบุว่าฮันกุกเป็นบริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์ชั้นนำอันดับ 6 ของโลกเมื่อปี 2020 โดยขยับจากอันดับที่ 7 เมื่อปี 2019 ฮันกุกตอกย้ำความสำเร็จที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยผลกำไรจากการดำเนินงานของ Hankook Tyre เพิ่มขึ้นถึง 15.5% เมื่อปี 2020 เป็นการเติบโตก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับปี 2019 และมีมูลค่ายอดขายทั่วโลก 6.454 ล้านล้านวอนเกาหลี หรือ 182,000 กว่าล้านบาท เหตุผลสำคัญที่ทำให้ฮันกุกถึงเติบโตอย่างโดดเด่นในปี 2020 ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นั่นเป็นเพราะว่าฮันกุกมีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีและคุณภาพผลิตภัณฑ์อันแข็งแกร่ง เมื่อมาโฟกัสที่ยอดขายอย่างเจาะลึกจะพบว่ายอดขายยางขนาด 18 นิ้วขึ้นไป มีอัตราการเติบโต 3% และเมื่อแบ่ง section จะพบว่าฮันกุกมีสัดส่วนยอดขายยางสำหรับรถโดยสารสูงถึง 15% ฮันกุกผลิตยางรถยนต์ตั้งแต่ยางรถขนาดเล็กไปจนถึงยางสมรรถนะสูง เชื่อหรือไม่ว่าผู้ผลิตรถยนต์พรีเมียมจากยุโรปหลายแบรนด์ ก็เลือกใช้ยางฮันกุกเป็นยาง OEM หรือยางที่ติดตั้งมาจากโรงงานผลิตรถยนต์ อาทิ Audi Porsche BMW Mini และ Mercedes-Benz เป็นต้น และพิเศษฮันกุกก็เป็นหนึ่งในยางรถยนต์ที่ติดตั้งจากโรงงานสำหรับรถยนต์สมรรถนะสูงๆ อาทิ Audi RS Q8 Audi RS7 Sportback และ Audi RS6 Avant เป็นต้น เมื่อตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตเป็นตลาดเกิดใหม่ ฮันกุกก็ย่อมมีบทบาทในการพัฒนายางเพื่อรถ EV คุณภาพด้วยเช่นกัน ฮันกุกได้รับเลือกจากเทสลาให้ผลิตยาง OEM สำหรับ Tesla Model 3 ตั้งแต่ช่วงสิ้นปี 2017 เป็นต้นไป แต่ว่าไม่ใช่พวกเขาจะมาได้กันง่ายๆ ฮันกุกก็ต้องแข่งขันกับผู้ผลิตยางชั้นนำของโลกด้วยเหมือนกัน โดยมีโจทย์หินคือ จะต้องเป็นยางพัฒนาพิเศษที่ช่วยขยายระยะทางวิ่งแก่รถไฟฟ้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องออกแบบให้ลดแรงต้านขณะวิ่งมากที่สุดด้วยเช่นกัน ยางรถยนต์ EV เจเนอเรชันใหม่ล่าสุดที่เป็นความภาคภูมิใจของฮันกุกก็คือยางรุ่น Ventus S1 Evo 3 EV ขนาดยาง 18 ถึง 21 นิ้ว ติดตั้งครั้งแรกลงใน Porsche Taycan EV ทรงสมรรถนะ และจะติดตั้งลงใน Volkswagen ID4 และ Audi e-tron GT ล้วนแต่เป็นรถ EV รุ่นดังของโลก ทำไมผู้ผลิตเหล่านี้ถึงเลือกใช้ยาง Hankook Ventus S1 Evo 3 EV เพราะมีเทคโนโลยี Hankook Seal Guard ที่ช่วยปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกขณะ ไม่ว่ายางจะโดนตะปูตำก็ขับขี่อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องเปลี่ยนยางระหว่างทาง ไม่จำเป็นต้องติดตั้งยางอะไหล่ท้าย ช่วยเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระ ลดน้ำหนัก ปลอดภัยจากการเปลี่ยนยางข้างถนน คุณสมบัติยาง Hankook Ventus S1 Evo 3 EV ที่โดนใจชาว EV คือ แรงเสียดทานการหมุนล้อที่ลดลง น้ำหนักเบาลง เพิ่มขีดจำกัดการรับน้ำหนักที่มากขึ้น ลดเสียงรบกวนจากยางลงได้ประมาณ 3 เดซิเบล แล้วทำไมยางสำหรับ EV ต้องเน้นเรื่องการลดความดังของเสียงยางเป็นหลัก เพราะในรถไฟฟ้าจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำให้ห้องโดยสารภายใน รับรู้เสียงที่ได้ยินจากข้างนอกชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยางฮันกุกทุกรุ่นทุกเส้น ได้รับการพัฒนาโดยยึดมั่นปรัชญาเทคโนโลยี Control Technology มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความสุขในการขับขี่แก่ผู้บริโภค ผ่าน สมรรถนะ ความสบาย ความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่สี่หลักเพื่อส่งมอบแก่ผู้ขับขี่ ได้แก่ 1. Performance สมรรถนะของยางเพิ่มขึ้นอย่างสูงสุดเมื่อความทนทานดีขึ้น โดยจะรักษาการเกาะถนนที่ดีที่สุด แม้แต่ภายใต้สภาพการขับขี่ที่แย่ที่สุด ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขับเคลื่อนในทิศทางที่เลือกภายใต้สภาพการขับขี่ต่างๆ ได้เสมอ 2. Safety ความปลอดภัยทั้งของรถยนต์และผู้ขับขี่ ได้รับการรับประกันโดยรักษาความสามารถในการทำงานของรถยนต์ขณะขับขี่ แม้แต่ภายใต้สภาพอากาศ หรือสภาพถนนที่รุนแรง 3. Comfort จากความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับวิธีการทำงานและพฤติกรรมในสภาพจริงของยาง ฮันกุกจึงออกแบบยางให้จำกัดเสียงการสั่นสะเทือน และการกระชากบนพื้นถนน 4. Environment ต้นทุนสำหรับลูกค้าลดลง ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง และลดมลภาวะด้วยการปล่อยค่าก๊าซคาร์บอนลดลง และอีกจุดเด่นที่ทำให้ฮันกุกมีการบอกต่อจากผู้ใช้ไปผู้ใช้อีกคนหนึ่ง นั่นก็คือ ราคาจำหน่ายที่คุ้มค่า เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ ทั้งหมดนี้คือฮันกุกที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันบนเวทีระดับโลก ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อนวัตกรรมทำให้ฮันกุกก้าวเป็นบริษัทยางรถยนต์ชั้นนำของโลก ที่ใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน เพื่อส่งมอบความพึงพอใจในการขับขี่สูงสุดแก่ลูกค้าทุกท่าน